ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะพาไปลงตั๋วนะครับ เป็นตั๋ว EXP อีกแล้วนะครับ ก็เราจะเล่นกันแบบ EX นะครับ โดยใช้ตัวละคร 6 ดาวนั่นเอง ก็เล่นเหมือนกับเซตที่แล้วเลยนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนตัวไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกแยกออฟนิดหนึ่งนะครับผม ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเล่นเซตนี้คือต้องใจเย็นๆนะครับ ก็คือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นมิคาสานะครับ เอาไปเพื่อ buff เงินนะครับ 15% เนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นแอตตานะครับ ก็เอาไว้ต้นเกมนะครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟไฟไว้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสามัดนะครับ เลเวล 175 นะครับ ก็จะใส่ออฟลุงไว้นะครับผม โอเคเนาะ ก็เป็นสามัดล่างชายโสดนะครับผมผู้โดดเดี่ยว ผมจะเรียกว่าซาเซียนละกัน โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นหนวดดำนะครับ เลเวล 175 นะครับ ก็จะใส่ออฟของเจ้าตัวไว้เลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นไอนะครับ เลเวล 175 นะครับ ก็จะใส่ออฟระยะไว้นะครับ 40 ถ้าเกิดว่าไม่มีออฟระยะ 40 ก็ใส่ 30 ก็ได้นะครับ โอเคเนาะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสปีดวากอนนะครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟลดเงินนะครับ 15% ไว้นะ โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะกด Extreme เลยนะครับ แล้วก็ทำการ วาง Speed Wagon นะครับ แล้วก็เปิด auto skip ไปด้วยนะครับ ช่วงแรก เราก็จะฟาร์มเงินนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ โอเค เดี๋ยวรอนะครับ ขึ้น wave ที่1นะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ปั๊มเงินนะครับ ก็คืออัพ Speed Wagon ครับ ก่อนขึ้น wave ที่2นั่นเอง1ขั้นนะครับผม ก็กดคูณ2ก็ได้นะผมเพื่อความรวดเร็วนะ ก็คลิกรัวๆเลยนะ โอเคอัพไป ขึ้น wave ที่2นะครับ ก็อัพ Speed Wagon 1ขั้นนะ แล้วก็จะอัพอีก1ขั้นนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่3นะครับ แล้วก็ทำการวางแอตตาครับ อย่างรวดเร็วนะ โอเค กดคูณ1ไปนะครับ แล้วก็ เราอัพ Speed Wagon นะครับ โอเค แล้วก็ถือแอตตารอเลยนะครับ โอเค วางแอตตา2ตัวนะครับผม แล้วก็ทำการปิด auto skip นะครับ ส่วนแอตตาตรงทางแยกนะครับ เราให้ปรับเป็น closed นะ โอเค ก็เดี๋ยวจะฟาร์มเงินนะครับ wave นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าเพิ่งลง Speed Wagon นะครับ เผื่อมีมอนหลุดนะครับ เราก็จะได้วางแอตตาเพิ่มนะผม1ตัว ก็เดี๋ยวรอนะครับ กดคูณ2เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมอนหลุดเนี่ย เราก็กดคูณ1นะครับ แล้วก็วางแอตตาเพิ่มนะ โอเค เราจะเคลียร์มอนตัวโกดให้แบบ ให้มันสีมองเท่งกันให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะมั่นใจนะครับผม มอนที่จะหลุดก็คือมอนตัวโกดครับ ไอมอนตัวนี้นะครับ โอเค มอนตัวกดหมดแล้วนะครับ ก็ไม่หลุดนะครับ ก็สามารถอัพ speed ก่อนได้เลยนะ1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้นนะครับ5ขั้นนะครับผม พออัพขั้นที่5เสร็จแล้วเนี่ย ก็ถือไอรอไว้เลยนะครับ เพื่อแบบสามารถวางไอได้นะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวรออัพนะฮะ โอเค อาจจะต้องรอนิดนึงนะ โอเคอัพไปครับ แล้วก็ถือไอรอนะครับ เผื่อวางได้นะครับ มันจะมีเงินเด้งมา500โอเค ก็ไม่สามารถวางได้นะครับ เราก็วางไอเหมือนเดิมครับ ขึ้น wave ที่4นะครับผม วางไอไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการวางแอตตานะครับผม ตรงนี้1ตัว ก็ตรงนี้1ตัว ก็ดูขอบวงไอด้วยนะครับ ตรงนี้1ตัว โอเค แล้วก็ทำการอัพ speed ก่อนนะครับ1ขั้นนะครับผม แล้วก็ลงให้กับไอเลยนะ1ขั้น2ขั้นนะครับผม แล้วก็ทำการ buff ได้เลย กด auto buff ไปเลยนะครับ แล้วก็ next wave ได้เลยนะครับผม อัพไอด้วยนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่5นะ โอเค พอขึ้น wave ที่5นะครับ ก็อัพ speed ก่อนนะครับ1ขั้น โอเค อัพไป1ขั้นก่อนนะ แล้วก็ทำการวางแอตตาเพิ่มนะครับ ก็ขายแอตตาตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็มาวางแอตตาแบบให้ครบ8ตัวเลยนะ แล้วก็อัพ speed ก่อนนะครับ อีก1ขั้นเป็น2ขั้นนะครับ แล้วก็รอ next wave ได้เลยนะ โอเค ก่อนขึ้น wave นะครับ ถ้าอัพไอได้ก็อัพไปนะครับ โอเค อัพไปนะครับ1ขั้นนะ เมื่อกี้ผมอัพไอไป1ขั้นนะผม พอขึ้น wave ที่6นะครับ ก็อัพ speed ก่อนนะครับ1ขั้น2ขั้น แล้วก็อัพไอไปครับ1ขั้น ก็เดี๋ยวรอ next wave เหมือนเดิมนะครับ wave ที่7ผมก็จะวางซามัสแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอ next wave นะฮะ ถ้าเกิดว่า next wave ไปแล้วอัพไอได้ก็อัพนะ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะ นี่เนาะ ก็รอ next wave โอเคเนบิกไปนะครับ โอเค แล้วก็วางซามัสเลยนะครับ อัพไปเลยนะครับ2ขั้น วางไปเลยนะครับ2ตัวนะ คือ2ตัวนี้ผมจะอัพ2ขั้นนะครับ แล้วก็จะมาวางนะครับ ให้ครบ8ตัวเลยนะครับ อัพแค่2ตัวนะครับผม ก็คือตัวที่อยู่ ทางหน้าบ้านเรานะครับ2ขั้นนะครับ ตัวที่เหลือก็ยังไม่ต้องอัพนะ แล้วก็ทำการวางโหนดดำครับผม1ตัว โอเค ปรับเป็นเปิดก็ได้นะครับตัวนี้ เราก็ทำการ อัพ Speed Wagon นะครับ1ขั้น เราก็จะเคลียร์มอน wave นี้ก่อนนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวรออัพไอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงให้กับ Speed Wagon ไม่ได้ เราก็มาลงให้กับไอนะ ถ้าเกิดว่าลงให้กับไอไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน รอ wave ต่อไป ก็เดี๋ยวรอนะครับ เพราะว่าซามา ซาเซียนะครับเขาเปลี่ยนธาตุมอนได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค เราจะเคลียร์กัน wave ที่7นะครับ แล้วก็ไปเคลียร์กันอีกทีก็ wave ที่14นะครับผม ก็คือมีเคลียร์ wave 3นะครับ wave 3 wave 7แล้วก็ wave ที่14นะครับ โอเคเนาะ โอเค อัพไปเลยนะครับ1ขั้นนะ ก็เดี๋ยวพอ wave 8นะครับ เดี๋ยวก็วางหนวดดำนะผม8ตัวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับ เราก็จะค่อยๆเล่นกันไปนะผม โอเค ผมก็จะเตรียมวางโหนดดำเลยนะครับ ปรับลาดนะครับ วางมาเลยนะผมหน้าบ้านนะ ข้างละตัวนะครับ โอเคแล้วก็มาวางนะครับ ตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ1ตัว อัพลาดนะครับโอเค แล้วก็อัพ speed บอกก่อนนะครับ1ขั้น ลงให้กับไอไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ next wave ได้เลยนะครับ โอเคพอ wave ที่9นะครับก็อัพ speed บอกก่อนนะครับ1ขั้น แล้วก็อัพให้ไอนะครับ1ขั้นเงินที่เหลือเนี่ยก็ อัพให้สามัดนะครับผมตัวละขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอขึ้นเว็บนะ เราก็จะ next wave ได้เลยนะครับ โอเค wave ที่ 10นะครับก็อัพ speed บอกก้อนไปเลยนะครับ1ขั้นนะครับผมแล้วก็อัพไอนะครับ1ขั้นนะครับ2ขั้นนะครับผมเงินที่เหลือเนี่ยก็ อัพให้กับสามัดนะครับ แล้วก็ค่อยๆอัพไปนะครับ อัพเป็นขั้นที่2นะครับตัวไหนอัพไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะค่อยๆเทนะครับไปทีละเว็บนะ ก็เดี๋ยวรอในเว็บนะ โอเคในเว็บได้เลยนะครับ เว็บที่11นะครับก็อัพ speed บอกก้อนนะครับ1ขั้น อัพไอนะครับ1ขั้น เงินที่เหลือเนี่ยก็ อัพสามารถเหมือนเดิมครับตัวไหนที่ยังไม่ใช่ขั้น2เนี่ยเราก็ อัพให้มันเป็นขั้น2นะครับ โอเคเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวรอในเว็บนะครับผม เว็บที่12นะครับก็จะเป็นเว็บสุดท้ายนะครับที่เราจะ ปั๊มเงินนะครับ เราก็กดไปเลย แล้วก็ทำการอัพ speed อุปกรณ์ครับ1ขั้น2ขั้นนะครับ ก็ตันแล้วนะครับ เงินที่เหลือเนี่ยก็ไปกับสามัดเลยนะ โอเคครับ ก็ลงให้กับสามัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เน็กเว็บอีก1เว็บนะครับ เราก็จะค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค พอเว็บที่13เนี่ยกราฟสามารถเลยนะครับ อัพไปเลยนะครับขั้น mastery นะ โอเคเนาะ ผมจะอัพช่วงกลางก่อนนะครับ โอเค ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผม ก็ค่อยๆเล่นไปนะ ค่อยๆเคลียร์ไปนะค่อยๆเคลียร์ไป โอเค ตอนนี้ซามัสก็ขั้น mastery นะครับหนึ่งค่าสองตัวนะครับ สองตัว สามตัว สี่ตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยว next wave นะผมอีกหนึ่ง wave นะ โอเคเราก็จะเคลียร์ wave ที่14นะครับผมโอเคเนาะ wave ที่14นะครับก็อัพ ตาเซียนไปเลยนะครับผมขั้น mastery นะครับทุกตัวนะ โอเค อัพไปเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะอัพหนวดดำนะครับขั้น max นะครับผม ตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับอัพขั้น max ให้หมดเลยนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็หน้าบ้านเราด้วยนะครับอัพขั้น max ไปเลย โอเค แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็อัพให้กับแอตตานะครับ อัพตรงกลางก่อนนะครับผมขั้น mastery นะครับอัพไปเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอนะครับเคลียร์ wave นะ จะเล่นเหมือนมาเจแลนเลยครับผมเล่นเหมือนมาเจแลนเลย สูตรเดียวกันนะครับเทคนิคการเล่นก็เหมือนกันนะครับ แค่เปลี่ยนตัวเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะค่อยๆเล่นกันไปนะครับผม เดี๋ยวอัพหนวดดำนะครับตัวนี้นะครับ ขั้น max ไปเลย เดี๋ยวผมลองปรับหนวดดำตรงนี้เป็น first ดูนะครับโอเค น่าจะใช้ได้นะน่าจะใช้ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมกดคูณ2เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ โอเค พอขึ้น wave ที่15นะครับก็อัพแอตตาไปเลยนะครับขั้น mastery นะ ก็แอตตาที่ปรับเป็นโคเซนนะครับก็ปรับเป็น first นะครับผม โอเคอัพไปเลยนะครับผม ก็ค่อยๆอัพไปนะครับ ผมจะเน้นอัพตรงกลางก่อนนะครับผมให้ขั้นแม็กตอรี่นะครับทางแอตตาแล้วก็ซามัส ส่วนแอตตา ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับตอนนี้ก็มี ขั้นแม็กตอรี่นะครับ2ตัว ส่วนอีก2ตัวเนี่ยผมก็จะอัพไป2ขั้นนะครับผมค่อยๆแบบ กระจาย damage ไปนะครับ ส่วนตังที่เหลือเนี่ยก็ อัพหนวดดำเล่นไปเลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับผม รอเคลียร์มอนนะครับผมตัวโกรธนะครับ ให้ซีมองเท่งกันก่อนนะครับผมตอนนี้ซามัสก็ damage ก็อยู่ที่ 2,890,000 นะครับ คือต้องเล่นกันเป็น step เลยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นกันไม่เป็น step เดี๋ยวบ้านแตกแน่นอนนะครับบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าเอาซามัสไปเล่นนะครับ คือบ้านแตกแน่นอนนะผมบอกเลย ก็เดี๋ยวรอดูนะ มันก็จะเสียวๆหน่อยนะครับผมถ้าเอาซามัสมาเล่นนะ ก็คอยดูไอด้วยนะครับว่าเขาบัฟหลุดหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยแนะนำให้เอามาเล่นนะเพราะว่า damage มันไม่ค่อยถึงนะผม damage มันไม่ค่อยถึง ประมาณนั้น ก็คือซามัสเนี่ยเขา damage น้อยนั่นเอง ก็เดี๋ยวรอนะครับ
The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take it all, standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
ก็จะเสียวๆหน่อยนะครับผม ไม่หน่อยนะครับ เสียวเลยแหละครับเนี่ย คือห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมถ้าพลาดนี่คือแบบว่าบอกเลยครับว่าบ้านแหกแน่นอนนะ โอเคแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เหลือแต่บอสละ โอเค เหลือบอสกี่ตัวเอ่ย หนึ่งตัวสองตัวแล้วบอสอีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่นนะครับ โอเค เราก็กดคูณ2ได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเซตนี้แต่ว่าต้องแบบเป๊ะๆนิดนึงนะครับ ก็คือแบบห้ามพลาดนะครับ ถ้าพลาดนี่คือบ้านแตกแน่นอน แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอามาเล่นครับ โอเค เพราะว่ากลัวจะพลาดกัน ถ้าพลาดขึ้นมาก็ งานเข้านะ ก็เดี๋ยวรอดูเลยบอส หนึ่งจั่ว โอเค กดคูณ3เลยเพื่อความรวดเร็ว ก็รอดูนะครับผมบอสนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวซามัสนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะครับ ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า damage เขาเนี่ยด้อยกว่ามาเจแลนนะครับ ก็คือเขาจะไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเล่นเนี่ยคือห้ามพลาดเลยครับ ถ้าพลาดนี่คือบ้านแตกแน่นอนนะ โอเคเนาะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again.